สวัสดีค่ะ Bonjour วันนี้ก็มาเจอกับสนีเนาะวันนี้เนี่ยก็เอาสาระเล็กๆสนุกสนุกมาฝากกันเนาะวันนี้เนี่ยก็มาด้วยเรื่องของฝรั่งเศสตอนที่เราเรียนใหม่ๆเนาะไม่ว่าเราจะไปเรียนกับใครก็แล้วแต่ที่โรงเรียนกับอาจารย์สอนส่วนตัวอาจารย์สอนออนไลน์เรียนด้วยตัวเองเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องที่ฝรั่งเศสที่เราเรียน กับฝรั่งเศสที่ เราใช้กันจริงๆเนาะเรียนกันแรกๆกับ เราใช้กันจริงๆในชีวิตประจำวันก็มีใครที่มีอะไรอยากจะเสริมอยากจะติ เตียนแนะนำแก้ไข ถ้าสนีพูดผิดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถลงคอมเมนต์ได้นะคะวันนี้เนี่ยก็เริ่มกันเลยค่ะก็คืออย่างแรกที่สนีคิดว่าอุ้ยเอ่อ เวลาตอนที่เราเรียนเนี่ยก็คือ ตอนที่เราเรียนด้วยตัวเองเนี่ย เราก็จะเรียนมาด้วยความที่ว่าสมมุติว่าถ้าคุณจะไปซื้อของแล้วทีนี้เนี่ยคุณต้องคุยกับ คนขายคนที่อะไรก็แล้วแต่เนี่ยทีนี้เนี่ยเขาสอนมาให้เราเนาะเขาสอนมาให้เรามีมารยาทดีมากก็คือเอ่อ est-ce que je peux avoir อะไรประมาณนี้ je voudrais un croissant et deux pains au chocolat s'il vous plaît อะไรประมาณนี้เนาะแต่ทีนี้เนี่ยในชีวิตจริงเนี่ย คือแบบว่าทุกอย่างมันต้องเร็วมากอย่างคุณไปที่ pâtisserie เนาะหรือว่า boulangerie อะไรประมาณนี้เนี่ยก็คือร้านขนมปังร้านขายขนมอะไรประมาณนี้เนี่ยคุณจะมาแบบว่า je voudrais un croissant un croissant deux pains au chocolat et deux éclairs au café s'il vous plaît คือมันไม่มีแล้วประมาณนี้เนี่ยอยู่ๆเนี่ยก็คือพอใช้ชีวิตที่นี่เนี่ยก็เดินเข้าไปอ่ะอืม un croissant s'il vous plaît et deux pains au chocolat et quoi d'autre deux éclairs au chocolat s'il vous plaît ça sera tout merci อะไรประมาณนี้เนาะก็คือแค่อยากจะย้ำว่ามีแค่สองอย่างเนาะที่เราเอ้ยสามอย่างก็คือ bonjour bonsoir เอ่อแล้วก็อะไรอีกล่ะอันที่สามก็คือ s'il vous plaît s'il te plaît คุณจะขอร้องคุณจะสั่งใครคุณจะให้ใครทำอะไรเนี่ย ก็คือตัวนี้เนาะแล้วอีกอีกตัวหนึ่งก็คือ merci เนาะคือเราก็ต้องแต่อย่างเงี้ยมัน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 เหมือนกับว่าเป็น dialogue ที่เป็นเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าเราต้องรู้จัก แต่ทีนี้เนี่ยเขาสอนเรามาให้เป็น est-ce que je peux avoir est-ce que je peux euh, bla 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 หรือไม่ก็ je voudrais j'aimerais อะไรประมาณนี้เนี่ยแทบจะไม่มีใช้แล้วในชีวิตประจำวันหมายถึงว่าใช้ได้ แต่ทีนี้เนี่ยเวลาเราไปไงมันในชีวิตจริงอ่ะมันจะง่ายมากขึ้นด้วยการที่บอกว่าเออเราจะเอาอะไรยังไง une pomme un kilo de pomme s'il vous plaît อะไรประมาณนี้จบเนาะ merci อันที่สองเนี่ยที่สนิงคิดว่าเออเออเราถูกสอนมาให้ใช้ตัว negative ก็คือ ne ni อะไรประมาณนี้นะ je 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 ne veux aucun je ne veux aucune je ne veux pas je veux ni เอ่อบลาบลาบลานี่บลาบลาบลาอะไรประมาณนี้เนี่ยทีนี้เนี่ยเขาสอนมาเราอย่างนี้แต่ในชีวิตจริงเนี่ย เราคนที่พูด ne ne อะไรแบบนี้เนี่ยขนาด บี สอง ท่านยังไม่เคยใช้เลย ได้คะแนนมา ยี่สิบสอง ไอ้คะแนนที่เหลือเนี่ยคงจะตกตรงที่ว่าเราไม่พูดคำว่า ne อะไรพวกนี้ ne je je ne comprends pas อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็ j'ai pas compris คือในชีวิตจริงคือ je n'ai pas compris เนี่ยเอ่อยังไม่ยังไม่เจอนะ ก็คือหมายถึงว่าพอเราอยู่ในชีวิตจริงขึ้นมาเนี่ย เวลาเราเขาสอนเราเนี่ยเขาให้สอนเป็น je ne comprends pas je n'ai pas compris je ne veux pas manger avec toi ce soir et je ne viens pas สุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเราก็มาพูดก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น je veux pas j'ai pas compris t'es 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 pas là อะไรประมาณนี้เนาะ คือบางที l'inverse question l'inverse เนี่ยก็แทบไม่ค่อยใช้อะไรเลยเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น t'es là vous êtes là euh, vous voulez que j'aille chercher euh, à manger pour vous อะไรประมาณนี้เนาะอันที่สามที่สนีคิดว่ายังไงล่ะฮะตรงนี้เนี่ยเขาสอนมาเนาะเขาสอนมาให้เราพูด je sais pas je ne sais pas comment faire แต่ในชีวิตจริงเนี่ย je sais pas เอ่อ je suis à je suis à la bureau maintenant je suis je suis au bureau อะไรประมาณนี้ก็คือมันแทบไม่มีแล้วค่ะว่า je suis au bureau คืออันนี้พูดพูดกับคนพูดกับคนที่บ้านเนาะพูดกับคนที่เรารู้จักกัน แต่ถ้าพูดในวันที่เราต้องสัมภาษณ์เราสอบอะไรเนี่ยก็พยายามทำให้มันนะแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าคุณไม่ได้มีเตรียมสอบไม่ได้ไปพูดกับใครที่เป็นทางการเนี่ยคุณพูดไปเหอะปกติ je sais pas voilà Peut-être elle fait des trucs ก็คือแทบจะไม่มีคำว่า je suis je sais และอีกอย่างหนึ่งก็คือการพูดก็เหมือนกับว่าคำว่ามีเนาะ Il y a, il y a des, il y a des pâtes, il y a des pâtes à la maison, euh, il y a quoi à manger ก็คือ il y a นั่นเองเนาะอะไรประมาณนี้เนี่ยก็คือแทบจะไม่มีแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เท่าที่จานีคิดได้ก็ประมาณนี้ค่ะฝรั่งเศสที่เขาสอนเรามาให้เรียนให้พูดได้เป็นอย่างนี้ฝรั่งเศสที่ส่วนใหญ่เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันน่ะมันจะ มันก็จะลดอะไรที่เราไม่ค่อยใช้อะไรก็เหมือนคำว่า pas de problème pas de problème ส่วนใหญ่เราก็ pas de souci pas de problème y a pas de quoi จริงๆเนี่ยคือไม่ใช่ pas de มันไม่ใช่ว่าเราไม่เขียนเราไม่มันคือมันคือการลากเสียง pas de quoi อะไรประมาณนี้เนี่ยมันยังมีคำว่า de อยู่เนาะ pas de souci pas pas de souci pas de problème ça va อะไรประมาณนี้เนาะก็จะมาบอกให้เพื่อนๆว่าเอออย่าเครียดมากค่ะเวลาพูดภาษาฝรั่งเศสเนี่ยพูดให้เป็นธรรมชาติอย่าไปกังวลว่าฉันไม่พูด ne ฉันไม่พูด je suis ฉันไม่พูดอะไรประมาณนี้ je j'aimerais je voudrais est-ce que je peux avoir ตรงนี้เนี่ยแทบจะไม่ใช้ในชีวิตประจำวันเลยอะไรประมาณนี้แต่เวลาสอบเนี่ยก็ให้ใช้เอาไว้แล้วกันนะคะยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะคะ À bientôt, bonne journée, au revoir.